สวัสดีค่ะนี่เราก็จะมารีวิวนะคะ นี่เป็นสกุชชี่ใหม่นะแล้วก็เป็นสไลม์นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย นี่ก็จะเป็นของข้างในนะคะ นี่เป็นลีลาคุมะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นสไลม์ นี่นะคะสไลม์กากเพชรเนาะ นี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นลีลาคุมะกัน นี่นะคะก็จะเป็นตัวลีลาคุมะนะ เป็นประมาณนี้อืม นะอันนี้ก็ เป็นของแท้หรือเปล่านะ ไม่รู้นะแล้วก็มีตัวอักษร เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ นี่ซื้อมาถูกนะ ไม่สโลนะคะแต่ว่านิ่มนะ หอมด้วย ไม่อยากไม่ค่อยอยากบีบเยอะนะแต่ว่าอยากบีบเยอะ นะเพราะว่ากลัวแพ็กเกจมันยับนะอืม ก็ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดู ตัวสไลม์กันสไลม์นะคะเราไม่ขอแกะออกมานะแต่ว่ามารีวิวเสียง เอ้ยมารีวิวสีกันเป็นสีเขียวกับส้มนะเหลือสีเดียวอ่ะ นะคะ ไข่ลูกประมาณนี้อืม นี่นะเราเคยเล่นแล้วนะ นิ่มนะคะยืดแล้วก็ไม่ติดมือนะ นะคะโอเคถ้าว่างๆนะคะ เราก็จะมาเล่นให้ดูนะคะคือตอนนี้คือเราก็ดึกมากอ่ะ ก็ตอนนี้ เฮ้ย นี่นะก็ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งอืม นี่นะคะก็เป็นของที่เราซื้อมานะคะ ทั้งหมด ซื้อมาในราคาสูงนะ นะคะ คือนิ่มหอมนะ ก็ตอนนี้จะนิ่มยืดเนาะ ก็หอมมีกลิ่นหอมนะคะโอเค นะ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโออีกรอบนึงนะคะเพื่อที่ จะมารีวิวสไลม์กับตัวนี้แบบ อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะ มันไม่สโลนะแต่ว่านิ่มนะ โอเคนะคะวันนี้เราก็ ไปนะคะแล้วแล้วก็นะโอเคก็บ๊ายบาย